เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ
แหมทำเป็น
พร้อมถือ เดี๋ยวลูกเดี๋ย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ว ตักน้ำถือไว้ก่อน
ตักน้ำถือไว้
ตักน้ำถือไว้ก่อน ตักน้ำแล้วก็ถือไว้ก่อน
ฟังสัญญาณนกหวีดเด้อ
อ้าวฟังสัญญาณเสียงนกหวีด สามไป เดินลูกวิ่งมาได้เดินเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้
ตอกเลยตอกเลยตอก
ว เอา
ตอก
เฮ้ยโอ้
เร็วเร็วเอาเร็วเร็ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เร็ว
สามารถสี่ขีดเยี่ยมเลยดิ
ไปไปไป
เอาแลนเลยลูกแลนแลนแลน
อ้าว วิ่งเลยวิ่งเลย
แลน แลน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 
ลงมองลงมองให้เพื่อนค่ะให้เพื่อน
โอ้จะเห็นมันเนี่ย
แก้วน้ำให้เพื่อนค่ะโอเคค่ะตักมาวิ่งมาวิ่งมาเก้ากองมาเลยมาเลยเร็วเร็วลูกเร็วเร็วลูก
มาเลย
ไปค่ะ โอ้ยก่อนสองลูกอันนี้มาเทเร็วเร็ว
เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วใกล้เครื่องขวดแล้ว
ไป คืนลูก
อยากเห็นผม
เอามาเร็ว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 
อยาก
อ๋อหนองแค่ครึ่งขวดแล้วหนองแค่ครึ่งขวดเร็ว
โอ้ยบ้านน้องแขกก็ตักเก่งแต่ฮะนี่ใกล้สิเต็มขวดหรอก
ขอเสียงคนที่อยากเสียตัวในคืนนี้หน่อยค่ะ
คุณครูอย่าวิ่งมาด้วยนะคุณครูนั่นห้ามจับห้ามจับตัวลูก
แล้วยังไงคิดว่าจะได้ไหม
มาแล้วลูกมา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 เทค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
เทยังไงก็ได้ให้ใส่ในขวดลูก
ก็คิดไปอย่างนั้นแหละใช่ไหมคุณ
โอเคค่ะ
สอเอ้ยน้องเสียงเจ้าอยากด้วยอยาก
โอ้หนองแวงเลยครึ่งขวดแล้วหนองแวงเลยครึ่งขวดแล้ว
มามามาเดินเร็วเดินเร็ว
เอาทุกสีมา
หนองแวงเลยครึ่งขวดมาแล้ว
เทเลยเทใส่ในขวดเทใส่ในขวดเทค่ะ
บึงงามบึงงามกำลังจะครึ่งขวด
เท เท วิ่งกลับคืนวิ่งกลับคืน
บึงงามกำลังจะครึ่งขวดแลนเร็วๆลงมาแลนไป
ถือไปวิ่งกลับคืน
ถืออะไรอยู่ก็ต้องเต้นโอ้ยอย่าเอาโตกเป่ามาตักเอาน้ำก่อน
อยู่ก็ต้องเตะ เดินวิ่งมา
น้องแกเอาโตกเป่ามา
เล่นลูกเล่น เล่นครับ โอ้ตอนซ้อมครูก็ไม่ได้บอกให้เล่นเนาะ
หนองแค่นำไปแล้ว
ไปวิ่งกลับคืนไปวิ่งกลับคืนไป
หนองแค่นำแล้วหนองแค่นำอยู่ ระดับน้ำในขวดใกล้จะเต็มแล้ว
ตักเอามาตักน้ำมาด้วยไม่ถือแก้วเปล่า
ตามมาติดติดหนองแวงตามมาติดติด
เร็ว
ตามมาติดติด
ไปบ้านน้องแขกใกล้สิเต็มหรอ แสดงว่าคนเคยกอดมากกว่าบ้านน้องแขก
โอ้ได้น้อยก็เก่งอยู่ได้น้อง น้ำบ่เฮียจักเม็ดแม่มาเทลงขวดแม่เบาเฝ้า
มาทางนี้คุณเจี๊ยบอยู่นี่ลูก
เอาไว้ลูกไว้ไว้ไว้ เอาเท
เอาเต็มขวดก่อนได้
เอา
ใกล้แล้วใกล้แล้วหนองแวงหนองแก้ใครจะเต็มขวดก่อนกัน
เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว เร็วเร็วเร็ว เรียงที่สองเรียงที่สองแล้วนะครับ
มาเร็ว
เออเรียงที่สองเดินไปลูก
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ เดินเดิน แบบหุ่นนางแบบจริงๆเดินแบบนางแบบ
เอาเร็วเอาเร็ว
ของบึงงามเดินแบบนางแบบจริงๆเอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ โอ้ย น้องแรงมาแล้วน้องแรงมาแล้ว บึงงามเขาให้เต็มแล้วน้องแรงมาเต็มหรือยัง เต็มหรือยัง น้องแรงเต็มไปแล้ว